แต่แด
ใครอยู่เชียงใหม่แล้วยังไม่เคยไปที่นี่บ้างเลยว่าที่นี่คือของกินเยอะมาก
บอก
แล้วก็มีร้านนั่งชิลจิบน้ำเก๊กฮวยเย็นๆแบบนี้ด้วยอ่ะและที่นี่ก็คือตลาดเพลินฤดีค่ะ
และ
เป็นตลาดนัดกลางคืนย่านไนท์บาซ่า เปิดตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนเลยอ่ะขอพาไปดูด้านในก่อนเลย ตลาดที่นี่เขามีอาหารหลากหลายมากเลยนะ เริ่มแรกขอเปิดด้วยร้านทะเลถังก่อนเลยละกันค่ะ ทะเลถังร้านนี้คือแบบกลิ่นโคตรหอมเลยอะก็จัดไซส์ใหญ่มาเลยสิคะ
ก็
อันเนี้ยแค่ สองร้อยกว่าบาทกันทุกคนได้เยอะมากเลย ไปต่อกันที่ร้านนี้ต่อเลย ร้านนี้ทาโกยากิน่ากินมากเลยอะหรือว่าจะเป็นเกี๊ยวซ่าร้านนี้ก็อร่อยนะ ขนมเค้กเบเกอรี่ก็มีค่ะ แล้วไอติมร้านนี้คือรสชาติแปลกมากอะใครมาต้องลองชิมดูนะไอติมรสข้าวซอยที่แบบเฮ้ยอร่อยอะรสชาติจะแบบเป็น
ค่ะ เป็น รส
creamy นุ่มๆหอมกลิ่นข้าวซอยแล้วก็มี texture กรอบๆด้านบนด้วย ไปต่อกันที่โซนนี้ค่ะ อาหารไทยเขาก็มีหลากหลายนะ หรือว่าจะเป็น
นะ
บี บี คิว pork rib แบบนี้ก็มีค่ะบาร์บีคิวแบบนี้ก็มีนะ
ค่ะ
แล้วก็ร้านนี้คือเดินผ่านแล้วหอมมากเลยอะเป็นร้านเคบับไก่ค่ะ
เป็น
แต่ว่าด้านในเขามีเนื้อด้วยเราสามารถสั่ง
เรา
chicken กับ beef mix กันได้เลยนี่คือแน่นมากเลย
อัน
ร้อยสี่